อ่ารถกระบะ เริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทนะครับเนี่ยคันนี้เลย สองหมื่นเท่าไหร่เนี่ยปะ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับ สองหมื่นห้าตัวนี้เขาเอิ้นว่าฟอร์ดนะครับ
พอดาเนี่ย
ฟอร์ดนายักษ์สองหมื่นห้านะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สองหมื่นห้า ตัวนี้เอกสารภาษีครบเนาะ
ครับ
เอกสารภาษีครบ ปัญหามันก็คือ
จ้าโอ้
ปัญหาก็คือฝาโกงเนาะ ฝาโกงตามสภาพเลยนะ
ครับ
ฝาโกงนะครับต้องไปเก็บไปเก็บงานนิดนึงอ่าถอยถอยนะ พิซซ่า
บ้านบ้านบ้าน
เนี่ยสภาพโดยรวมนะฝาท้ายประมาณนี้ สองหมื่นห้า แค่ฝาโกงไว้งั้นแล้วก็กระบะตรงนี้มันเพิ่นเพิ่นตัดบ่นะ
ครับ
อืม หลังคา ด้านข้างนะครับสี สองหมื่นห้าตามสภาพฝาโกงเอาไปใส่ซื้อกันแล้วมันปะ
ครับ
เปิดออกไปเครื่องนะ
นั่งครับ
ยังเปิดฝาของเครื่องให้ผมเบิ่งนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งดิ จะได้พิจารณาเบิ่งเอาไปซ่อมมันจะเบิดลายยังไง หารถใส่เด้ นะ ห้องโดยสารก็สวยอยู่ เกียร์ธรรมดา โดยรวมนะครับเบาะหลังคอนโซล อืม ตัวนี้ยังไม่ได้เฮ็ดยังแค่
มีฟอร์ดฝาความออก
มีแต่ถอดฝาครอบสะพานออก
ครับแม่น
มันมันสตาร์ทติดอยู่แต่ว่ามันดันบ่ก็เลย
มันดันครับ
มันดันสตาร์ทติดอยู่มันดันแค่ฝาโกงมันบ่ ติดง่ายอยู่บ่
เงินอยากติดอยากฝากูน้ำมันดัน
โอ้ น้ำมันดันฝาโกงติดเนี่ย ไปแก้ตัวนี้เนาะ
ครับ
สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้า ตัวร่องได้ติดตั้งเราอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ดูเบอร์โทรท้ายคลิปแล้วกัน ยางนาเนี่ยก็จะอยากหัวนี่นะมึงส่ง ที่ลมอ่อน
จอดโดน
มันจอดโดนนะครับ จอดโดนโอเค อ้าวมาดูต่อไปนะครับคันนี้ ตัวนี้เคลื่อนยังก็นะ
มาด่าหัวโหนก
มัดด้าหัวโหนกอู้เก็บสียางงามยางไหมนะครับ เอกสารภาษี ครบเลย สีเพิ่งเก็บใหม่แล้วนะครับ
ปีหกแปด
ปีหกแปด เปิดได้ป่ะเนี่ยปะ
เปิดได้ครับ
เปิดให้เพิ่งดิ เนี่ยเก็บสีละกระบะดี อืม ไฟถึงไฟท้าย ฝาท้ายนะครับ สียังหอมๆอยู่เลยนะ
เฮ็ดหมื่นหกสี
เฮ็ดสีเบิดหมื่นหก โอ้ สีเบิดหมื่นหก ภาษีปีหกแปดนั่นแหละฮะ ภาษีปีหกแปด สตาร์ทติดใส่ได้ป่ะตอนน่ะ
ครับ
เนาะสตาร์ทฟังเสียงนี่แหละคันสตาร์ทแต่ว่าหรือแบตบ่มี
แม่น
แบตบ่มีนะครับรถมันหลายคันนะแบตมันออก นะมันเก็บมาใหม่
เครื่องดีครับนี่เครื่องดี
แต่ว่าเครื่องดีเนาะเครื่องดี เครื่องมันเปิดได้ไหนเปิดได้สิปะ
ครับ
โอ้เปิดให้เบิ่งหน่อย ตัวนี้เปิดไปอยู่สามหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ ใครหารถสายคลาสสิก นี่อยู่ สามหมื่นห้า ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ แบตเสื่อม ถ้าลูกค้ามาเอาเนี่ยต้องเตรียมแบตมาหรือชาร์จแบตให้แล้วอัดให้ขี่
มีครับเลยครับ
ขี่กลับเลยมั้ย
ครับ
ขี่กลับเลยนะครับ ไปหารถทรงนี้อยู่ ไปหน้า ทะเบียนหนองคาย สายคลาสสิกใครหาตัวนี้เคลื่อนว่าหนายังก่อนหนาหมู
หัวโหนกครับ
หัวโหนก
น้อยน้อยหัวโหนก หลังคาสูง
หลังคามันสูงหัวมันโหนกมันเป็นรุ่นตัวใหม่เนาะ
นั่นตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายของรุ่นนี้เลยนะ นี่แคปข้างหลังพร้อม
แบบใหญ่
แคปนี่ อ่าใครหาตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้า โอเค สามหมื่นห้า สวยหล่อๆสวยหล่อๆ
จ้าบอกยากเว้ย
เอาโอเคสนใจยังไงสอบถามได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับ
จ้านี่จ้านี่
จังหวัดอุดรธานีนะครับ โอเคครับ อ่ารถกระบะ เริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทนะครับเนี่ยคันนี้เลย สองหมื่นเท่าไหร่เนี่ยปะ
ลงเงินหาครับ
สองหมื่นห้านะครับ สองหมื่นห้าตัวนี้เขาเอิ้นว่าฟอร์ดนะ
ปากกาเนี่ย
ฟอร์ดนายักษ์สองหมื่นห้านะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สองหมื่นห้า ตัวนี้เอกสารภาษีครบเนาะ
ครับ
เอกสารภาษีครบ ปัญหามันก็คือ
จ้าโอ้ย
ปัญหาก็คือฝาโกงเนาะ ฝาโกงตามสภาพเลยนะ
ครับ
ฝาโกงนะครับต้องไปเก็บไปเก็บงานนิดนึงอ่าถอยถอยนะ พิซซ่า
บ้านบ้านบ้าน
เนี่ยสภาพโดยรวมนะฝาท้ายประมาณนี้ สองหมื่นห้า แค่ฝาโกงไว้งั้นแล้วก็กระบะตรงนี้มันเพิ่นเพิ่นตัดบ่นะ อืม หลังคา ด้านข้างนะครับสี สองหมื่นห้าตามสภาพฝาโกงเอาไปใส่ซื้อกันแล้วมันปะ
ครับ
เปิดออกไปเครื่องนะ
นั่งครับ
ยังเปิดฝาของเครื่องให้ผมเบิ่งนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งดิ จะได้พิจารณาเบิ่งเอาไปซ่อมมันจะเปิดลายยังไง หารถใส่เด้ นะ ห้องโดยสารก็สวยอยู่ เกียร์ธรรมดา โดยรวมนะครับเบาะหลังคอนโซล อืม ตัวนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเที่ย
มีฟอดฝาความบ่
มีแต่ถอดฝาครอบสะพานออก
ครับแม่น
มันมันสตาร์ทติดอยู่แต่ว่ามันดันบ่ก็เลย
มันดันครับ
มันดันสตาร์ทติดอยู่มันดันแค่ฝาโกงมันบ่ ติดง่ายอยู่บ่
มันอยากติดยากฟ้ากูน้ำมันดัน
โอ้ น้ำมันดันฝาโกงติดยาก ไปแก้ตัวนี้เนาะ
ครับ
สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้า ตัวร่องได้ติดตั้งเราอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ดูเบอร์โทรท้ายคลิปแล้วกัน ยางนาเนี่ยก็จะอยากหัวนี่นะคุณผู้ชม ที่ลมอ่อน
มันจอดโดน
มันจอดโดนนะครับ จอดโดนโอเค อ้าวมาดูต่อไปนะครับคันนี้ ตัวนี้เคลื่อนยังก็นะ
มาดาหัวโหนก
มัดด้าหัวโหนกอู้เก็บสียางงามยางไหมนะครับ เอกสารภาษี ครบเลย สีเพิ่งเก็บใหม่แล้วนะครับ
ปีหกแปด
ปีหกแปด เปิดได้ป่ะเนี่ยป๋า
เปิดได้ครับ
เปิดให้เพิ่งดิ เนี่ยเก็บสีแล้วกระบะดี อืม ไฟถึงไฟท้าย ฝาท้ายนะครับ สียังหอมๆอยู่เลยนะ
เห็นเงินเงินหกสี
เฮ็ดสีเบิดหมื่นหก โอ้ สีเบิดหมื่นหก สีปีหกแปดนั่นแหละฮะ ภาษีปีหกแปด สตาร์ทติดใส่ได้ป่ะตอนน่ะ
ครับ
เนาะสตาร์ทฟังเสียงนี่แหละคันสตาร์ทแต่ว่าหรือแบตบ่มี
แม่น
แบตบ่มีนะครับรถมันหลายคันนะแบตมันออก นะมันเก็บมาใหม่
เครื่องดีครับเครื่องดี
แต่ว่าเครื่องดีเนาะเครื่องดี เครื่องมันเปิดได้ไหนเปิดได้สิป่ะ
ครับ
โอ้เปิดให้เบิ่งหน่อย ตัวนี้เปิดไปอยู่สามหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ ให้หารถสายคลาสสิก นี่อยู่ สามหมื่นห้า ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ แบตเสื่อม ถ้าลูกค้ามาเอาเนี่ยต้องเตรียมแบตมาหรือชาร์จแบตให้แล้วอัดให้ขี่
มีครับเลย
ขี่กลับเลยมั้ย
ครับ
ขี่กลับเลยนะครับ ไปหารถทรงนี้อยู่ ไปหน้า ทะเบียนหนองคาย สายคลาสสิกใครหาตัวนี้เคลื่อนว่าหนายังก็หนาหมู
หัวโหนกครับ
หัวโหนก
น้อยน้อยหัวโหนก หลังคาสูง
หลังคามันสูงหัวมันโหนกมันเป็นรุ่นตัวใหม่เนาะ
แม่นตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายของรุ่นนี้เลยนะ นี่แคปข้างหลังความ
แบบใหญ่
แคปนี่ อ่าใครหาตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้า โอเค สามหมื่นห้า สวยหล่อๆ สวยหล่อๆ
ตาเนี่ยมองยากเว้ย
เอาโอเคสนใจยังไงสอบถามได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยที่ตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับ
ตานี้ตานี้
จังหวัดอุดรธานีนะครับ โอเคครับ